หญิงชราวัยเจ็ดสิบปีเดินเข้าป่าลึกตามลำพังแต่กลับพบกับเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญ เสียงร้องปริศนาดังขึ้นกลางป่า และสิ่งที่เธอพบไม่ใช่แค่ช้างบาดเจ็บ แต่กลับนำไปสู่ความจริงอันดำมืดที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้มานานนับสิบปี ใครคือชายปริศนาในชุดดำ ทำไมถึงมีระเบิดซ่อนอยู่ และเหตุใดเจ้าหน้าที่ถึงพูดว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้น เรื่องราวจะจบอย่างไรชะตากรรมของหญิงชราและช้างตัวนั้นจะเป็นอย่างไร ห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวเพราะตอนจบจะทำให้คุณช็อกจนลืมหายใจหญิงชราอายุเจ็ดสิบปีชื่อยายชมพู่ เธออาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆกลางป่าลึกใกล้ชายแดนจังหวัดตาก ป่าแห่งนี้เงียบสงัด มีเพียงเสียงนกเสียงลมและเสียงใบไม้เสียดสีกัน เช้าวันหนึ่งขณะที่ยายชมพู่กำลังเดินเก็บสมุนไพร เสียงร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากลำธารด้านล่าง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ยายหยุดฟังใจเต้นแรง เธอรีบเดินฝ่าพงหนาไปตามเสียง ใบไม้เกี่ยวแขนข่วนขาเป็นรอยเลือดซิบ แต่ยายไม่หยุด เมื่อถึงริมลำธาร ภาพที่เห็นทำให้ยายต้องเบิกตากว้าง ช้างป่าตัวใหญ่ล้มลงอยู่กลางโคลนตม ขาหน้าข้างหนึ่งมีบาดแผลฉกรรจ์ เลือดไหลปนกับน้ำสีแดงคล้ำ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ข้างๆช้างมีรอยลูกกระสุนฝังอยู่ในต้นไม้ เสียงหอบหายใจของมันดังถี่รัว ยายชมพู่ยืนตัวสั่น เธอรู้ทันทีว่ามันถูกนายพรานยิง กลิ่นเลือดกลิ่นโคลนและกลิ่นคาวโชยแรง เสียงแมลงวันบินวนรอบแผล ยายต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ช่วยมันจะตายตรงนี้แน่นอน เธอรีบวิ่งกลับกระท่อม หยิบสมุนไพรใบยารักษาแผลและผ้าผืนเก่าๆ แล้วรีบกลับมาที่ช้างทันที แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากพงหญ้าด้านหลัง ยายหันขวับไปมอง ชายสามคนใส่เสื้อพรางเดินออกมาช้าๆ ในมือถือปืนยาวกระบอกดำมะเมื่อม หนึ่งในนั้นพูดด้วยเสียงเย็นเยือก ป้านั้นอย่ามายุ่งนั่นของพวกเรา หัวใจยายแทบหยุดเต้น มือไม้เย็นเฉียบตัวแข็งทื่อ เธอกวาดตามองหาทางหนีแต่ทุกที่ถูกล้อมไว้หมด ชายอีกคนยกปืนขึ้นเล็งมาทางยาย ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ดวงตาแข็งกระด้างไร้ความเมตตา ป้าจะเลือกช่วยมันหรือช่วยตัวเอง เสียงคำรามของช้างดังขึ้นอีกครั้ง มันพยายามลุกแต่ขาก็ทรุดลงอีก ยายกัดฟันแน่น แม้หัวใจจะหวาดกลัวสุดขีด แต่เธอค่อยๆก้าวไปหาช้าง เงยหน้ามองพวกนายพราน แล้วพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น ถ้าจะยิงยิงป้าก่อน ทั้งป่าเงียบกริบทันที ได้ยินแค่เสียงลมหายใจแรงๆของทุกคน ชายที่ถือปืนยิ้มเย็น นิ้วเขาเริ่มแตะลงที่ไกปืนช้าๆเสียงไกปืนดัง คลิก แต่ก่อนที่เสียงปืนจะลั่นออกมาเสียงคำรามดังกึกก้องจากด้านหลังนายพรานทั้งสาม ต้นไม้ใหญ่สั่นไหวใบไม้ร่วงพรั่งพรู ฝูงช้างป่ามากกว่าสิบตัวพุ่งทะลุพงหญ้าออกมาอย่างดุดัน งาทั้งสองข้างเงาวาวภายใต้แสงแดดส่องลอดต้นไม้ ฝูงช้างกระจายตัวล้อมนายพรานไว้ทุกทิศ เสียงกระทืบเท้าสะเทือนพื้นดิน นายพรานทั้งสามหน้าถอดสีตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด ชายที่ถือปืนรีบลดปืนลงถอยหลังแทบไม่ทัน เฮ้ยหนีหนีเร็ว เสียงตะโกนปะปนกับเสียงร้องของช้าง ฝูงช้างไม่ปล่อยให้พวกเขาหนีง่ายๆช้างตัวใหญ่ที่สุดพุ่งเข้ากระแทกต้นไม้ข้างๆจนหักโค่นลงเสียงดังสนั่น หนึ่งในนายพรานสะดุดรากไม้ล้มกลิ้งไปกับพื้น ชายอีกคนรีบปีนขึ้นต้นไม้แต่กิ่งไม้ก็หักร่วงลงมาพร้อมตัวเขา เสียงร้องด้วยความหวาดกลัวดังระงมทั่วป่า ยายชมพู่ยืนตัวแข็งใจเต้นระรัวแต่ก็ไม่กล้าวิ่งหนี จู่ๆช้างตัวที่บาดเจ็บก็ใช้งาแตะไหล่ยายเบาๆดวงตาคมกริบของมันมองเธอด้วยความอ่อนโยน ราวกับบอกว่าไม่ต้องกลัว ฝูงช้างค่อยๆไล่นายพรานออกจากพื้นที่ เสียงกิ่งไม้หักเสียงฝีเท้าหนักๆค่อยๆห่างออกไป ในที่สุดป่าก็กลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงน้ำไหลจากลำธาร ยายชมพู่ทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หายใจหอบแรงดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่เธอยังไม่หยุด เธอหันกลับไปหาช้างตัวบาดเจ็บ แล้วเริ่มทำแผลให้มันอย่างระมัดระวัง มือของยายสั่นแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจและความเมตตา เธอค่อยๆล้างแผลเอาสมุนไพรบดใส่และพันผ้าอย่างแน่นหนา ช้างยืนอยู่นิ่งๆไม่ดิ้นไม่ร้อง มันยื่นงาเข้ามาแตะไหล่ยายอีกครั้ง ราวกับขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังยายอีกครั้ง เงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ดวงตาสีดำคู่หนึ่งจ้องมองมาทางเธออย่างเย็นชายายชมพู่ค่อยๆหันกลับไปช้าๆหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ชายปริศนาในชุดดำยืนพิงต้นไม้สูงใหญ่ ใบหน้าเขาถูกปิดด้วยผ้าคลุมเหลือเพียงดวงตาคมกริบ แววตานั้นเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย ในมือเขาถือมีดยาวแวววาว เสียงฝีเท้าเบาๆก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆใบไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าดังกรอบแกรบ ยายก้าวถอยหลังแต่สะดุดก้อนหินจนเกือบล้ม ชายปริศนาหยุดยืนตรงหน้าเพียงไม่กี่ก้าว สายตาของเขาเหลือบมองไปทางช้างบาดเจ็บ แล้วกลับมาจ้องยายชมพู่ด้วยสายตานิ่งสนิท ป้ารู้ไหมว่าป่าผืนนี้ไม่ใช่ของป้า เสียงเขาทุ้มต่ำเย็นเยือก คนอย่างป้าไม่ควรยุ่งกับเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในหัวใจยาย มือยายกำหมัดแน่นแต่ตัวสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว ชายคนนั้นเดินวนรอบยายช้าๆมีดในมือตวัดเล่นไปมาสะท้อนแสงจนแสบตา จู่ๆเขาก็ก้มลงเก็บบางอย่างจากพื้น เป็นปลอกกระสุนปืนเก่าๆเขาหยิบขึ้นมาหมุนเล่นในมือแล้วพูดเสียงแผ่วเบา รู้ไหมที่นี่เคยมีคนแบบป้าหลายคน เสียงเขาแผ่วลงแต่กลับยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุกกว่าเดิม แต่ไม่มีใครได้กลับออกไป สิ้นคำดวงตายายเบิกกว้าง มือไม้ชายเย็นร่างแทบยืนไม่ไหว ขณะเดียวกันช้างตัวบาดเจ็บเริ่มส่งเสียงคำรามต่ำๆดวงตามันเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว ฝูงช้างที่เพิ่งจะจากไปเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งอย่างเงียบเชียบ ชายปริศนายังไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกบางอย่างจับตามองอยู่ เสียงกิ่งไม้หักเบาๆดังขึ้นด้านหลังเขา ชายปริศนาชะงักไปทันที ดวงตาเขาหรี่ลงพยายามฟังเสียงรอบตัว แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นความเงียบที่น่าขนลุก เงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ยายชมพู่จ้องมองด้านหลังชายคนนั้นด้วยดวงตาสั่นระริก เงาดำหมาค่อยๆปรากฏจากหลังพุ่มไม้ใหญ่ เป็นช้างตัวโตที่สุดในฝูง งาของมันยาวใหญ่โค้งเป็นเสี้ยวจันทร์ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธแค้น มันก้าวเท้าหนักๆช้าๆแต่มั่นคง เสียงฝีเท้าทุกก้าวทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ชายปริศนาหันขวับไปมอง สายตาเขาเบิกโพลงเลือดในกายแทบหยุดไหล มือขวากระชับมีดแน่นแต่แขนกลับสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ ไม่นะเสียงเขาแหบพร่า ช้างเงื้อหัวขึ้นส่งเสียงคำรามกึกก้อง เสียงดังก้องไปทั่วทั้งผืนป่า ฝูงช้างตัวอื่นๆเริ่มโผล่ออกมาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งหมดเดินเข้าล้อมชายปริศนาไว้ ดวงตาของพวกมันเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยว ยายชมพู่รีบถอยห่างไปอีกสองสามก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ชายปริศนาพยายามวิ่งหนีแต่ไม่ทัน ช้างตัวใหญ่ที่สุดพุ่งเข้ากระแทกเขาอย่างแรง ร่างชายคนนั้นกระเด็นไปกระแทกต้นไม้เสียงดังสนั่น มีดในมือหลุดกระเด็นไปไกล ร่างเขาทรุดลงกับพื้นเลือดไหลซึมออกจากมุมปาก เสียงคำรามยังไม่หยุด ช้างตัวอื่นเริ่มกระทืบพื้นส่งเสียงขู่คำรามอย่างไม่ลดละ ชายคนนั้นพยายามคลานหนีมือคว้าดินโคลนอย่างสิ้นหวัง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากทิศตะวันตกของป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงเครื่องยนต์ ดังขึ้นเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงเครื่องยนต์ดังแหวกความเงียบของป่า เสียงใบพัดหมุนวูบวาบเสียงเหล็กกระทบกันเป็นจังหวะ แสงไฟสาดส่องลอดผ่านแนวไม้หนาแน่น ยายชมพู่เบิกตากว้างมองไปตามแสงนั้นด้วยความหวาดหวั่น ช้างทั้งฝูงหยุดชะงักงวงยกขึ้นสูดกลิ่นอากาศอย่างระวัง จากหลังแนวต้นไม้รถกระบะสี่คันแล่นพุ่งออกมา บนหลังรถเต็มไปด้วยชายฉกรรจ์ในชุดลายพราง แต่ไม่ใช่เพียงนายพราน บนหมวกและเสื้อเกราะของพวกเขามีตราสัญลักษณ์หน่วยงานบางอย่าง หนึ่งในนั้นถือโทรโข่งยกขึ้นประกาศเสียงดัง ทุกคนหยุดเราคือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เสียงประกาศกึกก้องไปทั่วบริเวณ ช้างทั้งฝูงถอยกรูดเล็กน้อยแต่มิได้หนีไปไหน พวกมันยังคงยืนล้อมชายปริศนาที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เจ้าหน้าที่สิบกว่าคนกระโดดลงจากรถ บางคนถือปืนลูกซองบางคนถืออุปกรณ์จับสัตว์และเชือกเส้นใหญ่ หัวหน้าหน่วยเดินนำเข้ามาใบหน้าตึงเครียด เขามองรอบๆเห็นร่างชายปริศนาแล้วหันไปมองยายชมพู่ ป้าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ยายชมพู่หายใจหอบแรงพยายามเรียบเรียงคำพูด แต่ก่อนที่ยายจะทันตอบ ชายปริศนาที่นอนอยู่กับพื้นก็หัวเราะออกมาเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งแล้ง น่าขนลุก เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นแม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยเลือดและรอยช้ำ พวกแกมาช้าไป คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงัก หัวหน้าหน่วยรีตามองชายปริศนาอย่างจับผิด มาช้าไปหมายความว่าอะไร ชายปริศนายิ้มเย็นเลือดไหลซึมจากมุมปาก เขาค่อยๆล้วงมือเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ เจ้าหน้าที่เล็งปืนทันที หยุดอย่าขยับ แต่ชายคนนั้นไม่หยุดมือยังคงล้วงหาอะไรบางอย่างอย่างเร่งรีบ ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว จากนั้น เขาก็หยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากเสื้อในอย่างรวดเร็ว แชท จี พี ที เซ สิ่งนั้นคือกล่องโลหะขนาดเล็กสีดำด้าน บนกล่องมีไฟกระพริบสีแดงสลับเขียว เสียงติ๊ดๆดังเบาๆแต่ชัดเจนในความเงียบของป่า เจ้าหน้าที่ทุกคนเบิกตากว้างทันที ระเบิดทุกคนถอยหัวหน้าหน่วยตะโกนลั่น เสียงฝีเท้ากระทืบพื้นวิ่งกระจัดกระจายไปทุกทิศ ช้างทั้งฝูงเริ่มส่งเสียงร้องคำรามอย่างบ้าคลั่ง งวงยกสูงกระทืบพื้นสะเทือนจนดินยุบตัว ยายชมพู่หน้าซีดมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เธอพยายามถอยหลังแต่สะดุดรากไม้ล้มลงกับพื้น ชายปริศนากดปุ่มที่อยู่บนกล่องทันที เสียง ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเปลี่ยนเป็น ติ๊ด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 เร็วขึ้นเรื่อยๆดวงตาเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ถ้ากูตายพวกมึงก็ต้องตายไปด้วย เสียงหัวเราะแห้งแล้งดังปะปนกับเสียงเตือนของกล่องโลหะ หัวหน้าหน่วยรีบควักปืนไฟฟ้ายิงเปรี้ยงเข้าใส่ชายปริศนาอย่างแม่นยำ ร่างชายคนนั้นกระตุกเกร็งล้มลงกับพื้นทันที กล่องโลหะกระเด็นหลุดจากมือไถลไปบนดินจนหยุดตรงหน้าก้อนหิน ไฟกระพริบยังคงไม่หยุดเสียงเตือนยังคงดังต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่อีกสองคนรีบวิ่งเข้าไปใช้อุปกรณ์หนีบกล่องไว้ มืออีกข้างเปิดกระเป๋าหยิบเครื่องมือปลดชนวนอย่างรวดเร็ว เร็วมันตั้งเวลาหรือสัญญาณรีโมท ไม่รู้กำลังตรวจอยู่ ช้างทั้งฝูงถอยกรูดแต่ยังคงวงเวียนไม่ยอมไปไกล ยายชมพู่ยืนตัวแข็งใจเต้นแรงจนหายใจแทบไม่ทัน เสียงเตือนดังถี่ขึ้นเรื่อยๆจนแทบกลบเสียงทุกอย่าง ในเสี้ยววินาทีชายเจ้าหน้าที่ตะโกนขึ้นสุดเสียง เจอแล้วตัดสายนี้ กรรไกรตัดสายไฟสีแดงเส้นเล็กขาดลงในพริบตา เงียบ เงียบสนิททั้งป่าในทันที ไม่มีเสียงเตือนไม่มีเสียงระเบิด เพียงแค่เสียงลมหายใจหนักๆของทุกคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ ยายชมพู่ทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งอก เจ้าหน้าที่ถอนหายใจยาวก่อนหันไปพูดเสียงหนักแน่นกับทุกคน จับตัวมันส่งฟ้องให้ถึงที่สุด ชายปริศนาถูกใส่กุญแจมือร่างยังคงกระตุกจากแรงไฟฟ้าเล็กน้อย แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพาตัวเขาขึ้นรถ ชายคนนั้นกลับเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นเยือกยังคงอยู่บนใบหน้าที่เปื้อนเลือด พวกแกคิดว่าจบแล้วเหรอ เสียงเขาเบาแต่แฝงไปด้วยบางอย่างที่น่าขนลุกเกินบรรยาย นี่มันเพิ่งเริ่มต้น หัวหน้าหน่วยหันไปมองหน้าชายปริศนาดวงตาแข็งกร้าว ไม่ว่าแกจะวางแผนอะไรไว้เราจะลากมันออกมาให้หมด เจ้าหน้าที่สองคนรีบพาตัวชายคนนั้นขึ้นรถอย่างแน่นหนา ฝูงช้างเริ่มสงบลงช้างตัวใหญ่เดินเข้ามาหายายชมพู่ มันใช้ปลายงาแตะไหล่เธอเบาๆราวกับขอบคุณ ดวงตาของมันกลับมาอ่อนโยนเหมือนบอกว่าเธอปลอดภัยแล้ว เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาช่วยพยุงยายชมพู่ขึ้นจากพื้น ป้าเก่งมากป้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ยายพยักหน้าแม้ร่างกายจะอ่อนแรงแต่หัวใจยังเข้มแข็ง เธอมองไปที่ช้างบาดเจ็บเห็นมันยืนได้มั่นคงกว่าก่อนหน้านี้ แผลถูกทำความสะอาดแล้วและเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์กำลังเข้ามาช่วยดูแลต่อ หัวหน้าหน่วยหันไปสั่งลูกน้อง ส่งทีมไปตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมเราจะไม่ปล่อยให้คนแบบนี้มาทำลายป่าอีก เขาหันมาทางยายชมพู่ยกมือไหว้อย่างเคารพ ป้าคือวีรสตรีของป่าแห่งนี้จริงๆยายชมพู่ยิ้มจางๆน้ำตาเอ่อเต็มสองตา เธอมองไปรอบๆเห็นต้นไม้ใบไม้สัตว์ป่าและฝูงช้างที่ยังคงยืนมองเธออย่างสงบ หัวใจเธออิ่มเอมกับความสุขความภาคภูมิใจที่ได้ปกป้องป่าผืนนี้ไว้ ท้ายที่สุดแสงแดดอ่อนๆเริ่มสาดลอดผ่านยอดไม้ เสียงนกเริ่มร้องรับรุ่งเช้าใหม่ ป่าแห่งนี้ยังคงยืนหยัดงดงามและเต็มไปด้วยชีวิต เพราะยังมีคนอย่างยายชมพู่ที่ไม่ยอมให้ความโลภมาทำลายความงดงามของธรรมชาติ